เสริมเขี้ยวเล็บ Content Creator นักศึกษานิเทศวไลยอลงกรณ์ สวัสดีครับผู้ฟังทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ นิเทศวไลยอลงกรณ์ Digital Talk วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆ จากกิจกรรมพัฒนาวิชาชีพของน้องๆ ปี สาม สาขาการสื่อสารดิจิทัลและมัลติมีเดีย ที่เพิ่งกลับมาสดๆ ร้อนๆ เลยล่ะครับ
ใช่ค่ะ เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นวันที่ หนึ่งถึงสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมแซนโมราดา พัทยา อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี บอกเลยว่าไม่ใช่แค่ไปเที่ยว แต่เป็นการฝึกเสริมเขี้ยวเล็บสู่ความเป็น Content Creator แบบจริงจัง จากทีมงาน ThaiPBS ตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับ
วันที่ หนึ่ง ปูพื้นทฤษฎีบวกเทคนิคคอนเทนต์
วันแรกเป็นการอบรมด้านวิชาการแบบเน้นๆ โดยทีม Content Creator ThaiPBS นำโดย คุณพานุพงษ์แก้วประจุ คุณพรพจน์เทพสัง และคุณเจนณรงค์เตชะวัฒนมงคล
วิทยากรบอกเลยว่าเก่งและใจดีมากค่ะ เขาสอนตั้งแต่พื้นฐานการสร้างคอนเทนต์ด้วยหลัก สามพี ของการผลิตรายการ Pre-Production การวางแผน Production การถ่ายทำ Post Production การตัดต่อและปรับแต่ง แถมยังสอนเรื่องไอเดียเริ่มต้นคอนเทนต์ทำอย่างไร เทคนิคการถ่ายทำและการประเมินผลหลังผลิต
วันที่ สอง นี้สนุกมาก เพราะเป็นวันลงมือถ่ายทำจริงที่ Columbia Pictures Aquambus น้องๆ ถูกแบ่งเป็นทีมผลิตคอนเทนต์ พร้อมโจทย์เฉพาะจาก ThaiPBS
วิทยากรเดินตามทุกทีมเลยนะคะ คอยให้คำแนะนำทั้งเรื่องมุมกล้อง โทนเล่าเรื่อง และการทำงานแบบทีมโปรดักชันมืออาชีพ ส่วนตอนกลางคืนไม่ได้นอนค่ะ เพราะต้องตัดต่อเข้าสู่ขั้น post production
วันที่ สาม นำเสนอผลงาน และรับ feedback
กิจกรรม สาม วันนี้ช่วยให้นักศึกษานิเทศวไลยอลงกรณ์นั้น ได้เรียนรู้ครบทั้งคิด ทำ ตัด นำเสนอ เหมือนอยู่ในกองถ่ายจริง
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมสู่การเป็น Content Creator มืออาชีพ ในยุคดิจิทัลได้อย่างดีมาก ๆ
ขอบคุณผู้ฟังทุกคนที่อยู่กับเราถึงตอนนี้ และขอขอบคุณ ThaiPBS ที่สนับสนุนและพัฒนาทักษะให้นักศึกษาของเราด้วยนะครับ
พบกันตอนหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ